อ๋อ เป็นฮอยขาดเด้นั่น
เอ้า
แสดงว่าเป็นสองจังหวะเด้น้อง ตัวเองได้ไปแงะอะไรอีกไหม แต่ว่ารอบนี้ 5 เดือนกว่าพุ้นเด้
โดน
โดนอยู่เด้
แงะลิ้นครับ
แงะลิ้น
แต่ว่าก็ดีขึ้นหลาย
เอ้า พี่ออน
มันกดตรงไม่ใช่ตอนนี้
ความจำมันเต็ม
บ่ เดี๋ยวสิปรึกษาอยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เป็นมา
แน่นแน่น
กล้องเนี่ยไปต่อให้มันได้เด้ออ๋อม เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่ากล้องนี่
ปาด ปาด